สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับ วันนี้ทุกคนนะมีแอปใหม่นะครับ เป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการแชร์อินเทอร์เน็ตของเรานะครับ ซึ่งตอนนี้นะผมก็เล่นมาได้สักพักแล้วนะครับ ก็ได้ทำการแชร์ไป ศูนย์จุดหกศูนย์ห้าห้า กิกะไบต์นะครับผมนะก่อนอื่นเลยใครที่สนใจแอปนี้นะครับก็มาติดตั้งได้เลยนะครับ ไปที่ Google Play Store พิมพ์คำว่า Pawns App นะครับ Survey for Make Money นะครับ ก็มีในส่วนการทำเงินหลากหลายวิธีด้วยกันในส่วนของแอปนี้ มียอดดาวน์โหลดอยู่ด้วยกัน หนึ่ง ล้านดาวน์โหลดนะครับผมนะไปดาวน์โหลดให้เรียบร้อย แล้วก็เปิดแอปมาให้เราทำการสมัครสมาชิกโดยการใช้บัญชีของ Gmail แล้วก็ให้เรามาที่ Enter your referral code นะเดี๋ยวผมจะแปะโค้ดไว้ที่ทางด้านซ้ายมือเอ้ยไม่ใช่ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ คุณก็สามารถที่ไปกรอกได้เลยนะครับผม วิธีการแชร์นะเมื่อเรากดมาแล้วก็ให้เรากดคำว่าแชร์อินเทอร์เน็ตนะกดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ Pawns Apps นะครับก็จะทำการทำงานนะครับผมที่อยู่ข้างเบื้องหลังของเราที่ทุกคนนะ Pawns Apps นั่นเองนะครับผมนะ เราก็สามารถที่จะรับรายได้จากการที่เราแชร์อินเทอร์เน็ตนะครับ ตอนนี้นะผมแชร์ไป ศูนย์จุดหกศูนย์ห้าห้า กิกะไบต์เท่ากับประมาณ ศูนย์จุดสามสองสาม ยู เอส นะครับ ประมาณ ไม่ถึงประมาณ เก้า บาทหรือเปล่านะประมาณนั้นแหละทุกคนเดี๋ยวผมลองคำนวณดูนะครับ โอเคทุกคนนะลองคำนวณดูแล้วทุกคนประมาณ สิบ บาทด้วยกันนะที่ผมได้สร้างรายได้ตรงนี้มาเนาะก็เป็นรายได้ประมาณเป็น passive income นะเราแชร์อินเทอร์เน็ตเราเล่นเน็ตอยู่แล้วเนาะแค่เรามาแชร์อินเทอร์เน็ตหน่อยก็ประมาณนั้นเลยทุกคนนะแล้วก็ถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่ ห้า ดอลลาร์ด้วยกันตรงนี้ที่เขาเขียนไว้นะครับแอปนี้ถอนเงินนะครับจะเป็นการถอนเงินเข้าบัญชีของอ่า อ่า Bitcoin นะหรือที่เราจะไปเอาบัญชีก็ไปหาได้จาก Bitkub หรือ Binance ก็ได้เหมือนกันนะครับในการถอนเงินของแอปนี้นะครับ อันนี้คือระบบ referral earning ก็คือถ้าเราจะแนะนำเพื่อนก็แนะนำได้เหมือนกันตรงนี้นะครับผมนะ มีระบบของการจัดอันดับด้วยนะครับตรงนี้แล้วก็ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่คือการจัดอันดับนอกสกอร์ผมได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ นี่คือการจัดอันดับนะครับ weekly ของผมนะครับ top สาม extra นะ ตรงนี้เขาเขียนไว้เนาะ อ่าอันนี้คือ all time นะครับผม แล้วก็ การเชิญเพื่อนนะครับวันนี้เนาะก็โค้ดของผม เจ็ดศูนย์สามสองหกห้าสี่ นะครับ สามารถที่จะแชร์โค้ดของเราได้ แล้วก็แนะนำเพื่อนได้ตรงนี้นะครับผมนะ อ่าแล้วก็จากนั้นก็นะครับมาดูการหารายได้ นอกจากการที่เราไปแชร์อินเทอร์เน็ตแล้ว ยังมีช่องทางการหารายได้จากการที่เราเล่นเกมนะครับ แล้วก็จากการที่เราทำแบบสอบถามนะครับ นี่ก็คือเป็นแบบสอบถามจาก Profit Survey จะได้ประมาณ ศูนย์จุดสองศูนย์ ดอลลาร์นะครับ อันนี้ก็จาก Prime น่าจะได้ ศูนย์จุดสามหนึ่ง ดอลลาร์นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันแล้วก็ได้รับเหรียญเพิ่มอีกจากการ boost นะของผมนะตอนนี้ก็คืออยู่ในส่วนของการ boost อยู่นะครับผม อ่า boost ก็เหลือเวลาประมาณ สิบเอ็ด วันด้วยการตรงนี้นะครับอ่าเจ็ดชั่วโมงสิบเจ็ดนาทีนะแล้วก็ลืมบอกไปนะตรงนี้ spin wheel นะกดเข้าไปนะครับ เป็นการ spin นะครับอ่าเดี๋ยวเรากด spin นะฟรีนะมันฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อหนึ่งครั้งนะครับได้เป็นในส่วนของอันนี้ทุกคนนะไม่ได้อะไรเลยนะครับหรือเปล่าอ่าไม่ได้อะไรเลยเราจะเราจะ spin ได้ก็ต่อเมื่อเรามีเหรียญตรงนี้นะแล้วก็มา spin ได้ตรงนี้ผมมีอยู่ที่สิบห้าเหรียญด้วยกันเนาะซึ่งใช้ไปสิบเหรียญต่อหนึ่งครั้งก็เหลืออีกห้าเหรียญด้วยกันแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยเหมือนกันทุกคนนะเราต้องไปหาต่อนะครับหาตรงนี้จากการที่เราไป ทำการ เล่นเกมหรือการทำแบบสอบถามนะครับอันนี้ได้มาอีกห้าด้วยกันตรงนี้ทุกคน อ่าแล้วก็เราก็สามารถ spin ต่อได้เพราะว่าเรามีห้านะครับตรงนี้เนาะอันนี้คือที่ผมได้นะครับ จากการแจ้งเตือนจากการทำแบบสอบถามตรงนี้นะก็ได้ปะห้าห้าห้ามานะครับตรงนี้ในส่วนของ spin นะก็ไป spin ต่อได้เลยนะครับผม อ่าอันนี้ reward นะครับอ่าก็อันนี้ spin สิบ point อันนี้ spin ฟรี อ่าแล้วก็ต้องรอนะครับแล้วก็อันนี้คือสิบ point นะครับก็กดเข้าไปแล้วก็ spin เลยนะครับ อ่าเสียมากกว่าได้ทุกคนนะ <laughs> สามครั้งที่ต่อกันเสียหมดเลยทุกคนนะอันนี้นะเนี่ยก็เลยนะครับ ถ้าใครจะ spin ก็ spin ได้นะมาเล่นขำๆตรงนี้ทุกคนนะแต่ถ้าใครอยากได้เงินนะครับก็แนะนำเลยให้เรามาทำในส่วนของสายแบบสอบถามนะครับแล้วก็สายการเล่นเกมนะ อันนี้คือเกมนะครับมีตั้งแต่หนึ่งดอลลาร์จนถึงหนึ่งร้อยดอลลาร์เนาะก็คือ จะเป็นการหาคะแนนนะ per task นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือเกมเหล่านี้จะเป็นเกมที่เราเคยทำมาแล้วเคยเล่นโหลดมาแล้วจากแอปเก่าๆทุกคนนะ ก็เลยนับมาที่ตรงนี้ต่อนะอันนี้ก็คือเป็นเกมนะอีกแบบหนึ่งทุกคนนี่ทุกคนอันนี้ก็มีหลากหลายเกมอันนี้ทุกคนนะก็ดูด้วยว่าอันไหนยากอันไหนไม่ยากเนาะอันนี้จะได้ประมาณเจ็ดดอลลาร์เลยแต่ว่าอย่าไปดูนะว่าจะได้เจ็ดดอลลาร์เราต้องทำอะไรบ้างเรามาดูด้วยตรงนี้นะ เขาบอกว่าให้เราเล่นเราโหลดแอปพลิเคชันนี้แล้วก็เล่นภายในระยะเวลาสามสิบวันให้เสร็จสิ้นภารกิจนะครับซึ่งมีทั้งหมดหกภารกิจด้วยกันภารกิจแรกเริ่มเล่นเป็นเวลาสามสิบวินาที จะได้จะไม่ได้อะไรเลยแต่ว่าเป็นกุญแจเบิกทางเนาะอันที่สองคือเข้าถึงความลึกหนึ่งร้อยเมตรนะจะได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด ดอลลาร์เนาะ อันที่สามนะเข้าถึงความลึกสามร้อยเมตรนะครับจะได้อยู่ที่ ศูนย์จุด สองแปดศูนย์สองแปด ดอลลาร์ด้วยกันตรงนี้นะครับอันที่สี่นะครับ จะอ่าอันที่สี่ก็คือว่าเข้าถึงความลึกสี่ร้อยเมตรทุกคนนะจะได้ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสามสอง นะครับผมนะ แล้วก็ อันสุดอันที่ห้านะก็คือเข้าถึงความลึกเจ็ดร้อยเมตรน่าจะได้ หนึ่งจุดแปดศูนย์ ดอลลาร์นะครับแล้วก็อันที่หกก็คือ หนึ่งพัน เมตรจะได้ ห้าจุดสองศูนย์ ดอลลาร์ด้วยกันนับรวมเป็นทั้งหมด เจ็ดจุดหนึ่งหกแปด ดอลลาร์ด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ โอเคทุกคนนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการอื่นต่อนะก็คือเป็นวิธีของการทำแบบสอบถามนะครับอันนี้ทุกคนนะเรามาดูนะเกี่ยวกับความยากง่ายนะมันจะเขียนนะทำไมก็สั้นยาวนะอันนี้จะสั้นนะเขาเขียน short นะ short ก็จะสั้นแบบสอบถามนี้นะครับ long จะยาวนะ medium ก็ปานกลางเนาะ เรามาดูเลยว่าถ้าเราเป็นสายแบบสอบถามอยู่แล้วเราเคยทำแบบสอบถามมาจากค่ายไหนก็ดูค่ายข้างบนนะ Sin Survey นะครับ ซี พี เอ็กซ์ Research อา ซี พี เอ็กซ์ Survey นะครับแล้วก็มีในส่วนของ Profit เหมือนกันนะข้างบนเมื่อกี้รู้สึก Profit นี่ Prime แล้วก็อันนี้ก็เป็น Profit นะครับ Survey เนาะซึ่งสายแบบสอบถามน่าจะรู้นะว่า ถ้าค่ายไหนนั้นมันง่ายแล้วก็มันยากนะมันก็ดูตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะแล้วก็สามารถดูดาวได้นะครับผมนะก็คือ สามทับห้า สี่ทับห้า ด้วยกันตรงนี้เนาะถ้าหากว่าเป็น ห้าทับห้า ก็จะยิ่งดีเลยทุกคนเพราะว่าแบบสอบถามนั้นมีคนนิยมเล่นกันเยอะแล้วก็ให้ดาวสูงนั่นเองนะดูตรงไหนเอ่ยก็คือนี่ทุกคนนะดาวเนาะ สี่ทับห้า สามทับห้า นะครับผมนะก็ดูตรงนี้ได้เลยอันนี้ หนึ่งทับห้า อันนี้ ห้าทับห้า แสดงว่าตรงนี้มีคนทำเยอะนะก็ลองมาทำได้เลยนะครับส่วน Community นะครับอันนี้ก็คือเป็นการแนะนำเพื่อนหรือการแนะนำแอปพลิเคชันนะกดคำว่า Social Media Post ก็คือเป็นการแชร์ไปยัง Social Media นะ Refer Link ก็คือเป็นการรับลิงก์นั่นเองนะครับแล้วก็ คิว อาร์ Code ก็คือเป็นการเอา คิว อาร์ Code นะครับก็ได้เหมือนกันตรงนี้นะครับโปรไฟล์ก็คือโปรไฟล์ของเรานะ อ่าเราก็ทำ survey ไปแล้วหนึ่งนะได้ point สิบเอ็ด คนที่เชิญเพื่อนนะครับตรงนี้แล้วก็ ได้รับเงินมาแล้ว ศูนย์จุดสามสองหนึ่ง ดอลลาร์ ยู เอส ดี นะที่ผมได้รับตรงนี้มาเนาะซึ่งการถอนเงินน่าจะแยกนะถ้าเป็นรายได้ของเราเองก็ต้องกดเองถ้าเป็นรายได้ของเพื่อนที่ทำได้ก็มากดถอนเงินอันนี้คือมันไม่ได้รวมกันถ้าเป็นแอปอื่นเขาจะรวมกันเนาะมาเป็นก้อนเดียวแต่แอปนี้มันจะแยกกันนะครับโอเคนะหวังว่าเพื่อนๆน่าจะสนใจหรือน่าจะชอบวิดีโอนี้นะถ้าเพื่อนๆสนใจแอปนี้ลองไปดาวน์โหลดดูได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Tech Anc กันด้วยนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ